สวัสดีครับ วันนี้เราเจออีกแล้วนะครับเจมส์เคฟิตนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมา เตรียมน้ำที่จะใส่ลงเดิน โกดนะครับ ลงเดินอะไรก็ได้นะครับเดทัตเตอร์โกดก้ามแดงนะครับ นี่ครับก็มี นี่ครับ ท่อ PVC แบบไม่ใส่หลอดนะครับ เนี่ย แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะใส่หลอดนะครับ เนี่ยเป็นใส่หลอดข้างใน เพื่อที่ให้ลงเดิน หลบได้หลายตัวนะครับ แล้วก็ หินปะการังนะครับ เพื่อให้กุ้งปีนขึ้นมาหายใจนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นลูกเซรามิก ทำจากเครื่องปั้นดินเผานะครับ เนี่ยทำให้น้ำเย็นนะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นกุ้ง ลงเดินหัวหลิวนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ3 เซน นี่ครับ กุ้งลงเดินหัวหลิว3 เซนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกะละมังนะครับ ผมจะเลี้ยงใส่กะละมัง เพราะว่า ถ้าเลี้ยงใส่กะละมังเนี่ยมันโตไวนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ เป็นผมจะถ้าเลี้ยงใส่ตู้นะครับ กุ้งจะตายหมดเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเลี้ยงใส่กะละมัง โอเค เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกัน เดี๋ยวเราไปใส่น้ำก่อนนะครับ น้ำที่ผมใช้ก็คือเป็นน้ำกรองนะครับ เนี่ยน้ำกรอง นะเดี๋ยวผมโยง น้ำที่ผมใช้เป็นน้ำกรองนะครับโอเค แล้วก็ใส่น้ำเยอะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ากุ้งลงเดินมันจะ ไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตามกำหนดที่เราต้องการนะครับ นะครับ โอเคพอ นะครับ เดี๋ยวนะ มันก็จะปิดยากก็ตอนนี้แหละครับ มันจะปิดไง ปิดยากมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมเอากล้องตั้งก่อน โอเค เดี๋ยวนะครับ เราปิดเสร็จแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวผมขอหยิบกล้องก่อนนะ ทีนี้นะครับ เราก็จะเอากระมังที่เราใส่น้ำเนี่ย ไป ตั้งนะครับ โอเค แล้วก็ทำการใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ จะไปเอาเกลือนะครับ เพื่อที่ ลด ความด่างของน้ำนะครับ อันนี้เป็นเกลือนะครับ ไม่ใช่ ผงซักฟอกนะครับ เป็นเกลือ เนี่ยมีเกลืออยู่ข้างในนะครับ เป็นเกลือแกงที่เขาหาบเร่ขายกันนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เอามาใส่ เราก็จะกะเอานะครับ กะเอาตามขนาดของ ตัวกุ้งนะครับ หรือไม่ใช่ของตัวกุ้งครับ กะเอาตาม ขนาดที่ใส่กุ้งนะครับ เนี่ยเอาแค่นี้นะ นิดเดียวพอ ก็ใส่ลงไป อีกสักหน่อยนึงก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับโปรยๆอย่างเงี้ย โอเค ทำการปิดฝาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาท่อแบบใส่หลอดนะครับ ลงไปเลย ก็อันนี้อันนึงนะครับ แบบไม่ใส่หลอดก็ใส่ไป แล้วก็ใส่ปะการังครับ เป็นหินปะการัง ก็ใส่ตรงนี้อันนึง ก็ตรงนี้อันนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลงเดิน นี่เลยครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเรียกไปทางโน้นนะครับ โอเค แล้วนะครับเราก็ จะทำการ เอาออกใส่ ลงไปนะครับ โอเค แล้วเราก็จะเปิด stop valve นะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ตีให้ออกซิเจนมันมีอยู่ในน้ำประมาณสัก10 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยเอากุ้งแช่ลงไป โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอากุ้งนะครับ ที่เราซื้อมา แช่ลงไปเลยครับ ให้ปรับสภาพน้ำประมาณ 4-5 นาทีนะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปเอาสาหร่ายกัน ในจังหวะรอ ให้ครบตามกำหนดนะครับ โอเค เราก็เปิดประตูไป ฝนตกครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาสาหร่ายกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแสงแป๊บนึงนะ โอเค นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อลงเดิน ก้ามแดงนะครับ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือพ่อของผมเขาเพาะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัด เพาะเท่าไหร่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็เนี่ย เราก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้คือแม่ไข่ก้ามแดงนะครับ เนี่ยอยู่สุดตู้น อันนี้คือลูกของมันนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นก้ามแดงนะครับ มีก้ามแดงบูแล้วก็ ก้ามแดงธรรมดาแล้วก็เดทแพตเตอร์นะครับ เนี่ยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราเอาสาหร่ายไปใส่ให้ลงเดินเราเลยดีกว่านะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เอาสาหร่ายที่เรา ไป เก็บมานะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยกุ้งลงไปนะครับ อันนี้คือผมจะปล่อยเลยนะ เพราะว่า กุ้งมันตัวใหญ่แล้ว มันจะเป็นที่ เปิดยากนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอมาปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค แล้วก็เปิดเป็นทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เป็นลงเดินหัวหลิวนะครับ ตัวเมีย นี่นะครับ หัวหลิวตัวเมียนะครับ3 เซนนะครับ แล้วก็เท ลงไปทางน้ำเลยนะครับ เนี่ย อ่ะ กุ้งไม่ลง นี่ลงไปแล้วนะครับ ลงเดินหัวหลิวของเราก็ได้ลงไปแล้วนะครับ ส่วนเนี่ยครับบริเวณบรรยากาศในบ้านผม นี่ก็เป็น กดด่างนะครับ2ตัว ผมแบ่งครึ่งตู้ ส่วนนี้ก็เป็นกดด่างเหมือนกันครับ เนี่ย เห็นไหม กดด่างนะครับ ที่ใครที่อยากจะสั่งซื้อก็โทรมาได้เลยนะครับ เนี่ย นี่ตัวนี้อยู่ในท่อนะครับ ด่างหมดเลยครับ3ช่องนี้ตัวผู้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวหลิวนะครับ หัวหลิวที่เราปล่อยไปเมื่อกี้นี้ โอเคครับ สวัสดีครับ เนี่ยแหละครับ สไตล์การเตรียมน้ำของเจมส์เคฟิตนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ